โอเคครับผม วันนี้ผมมีกล่องไฟดีๆมาแนะนำนะครับผม เป็นกล่องของทางค่าย DCK นะครับผม เป็นกล่องพ่วงนะครับผมที่สามารถใส่กับรถเล็กได้ทุกรุ่นนะครับผมที่มี1สูบนะครับผม2สูบก็ใส่ได้นะครับผม แล้วราคาไม่แพงด้วยประหยัดนะครับผม มี dyno test ให้ได้ดูแรงม้าได้ทันทีนะครับผมถ้าไปใส่นะครับผม คนจูนนี่จูนอย่างดีนะครับผมจูนยิงจูนหอบแล้วรอบออกตัว quickshifter ปลดรอบได้มากมายนะครับผม ใครสนใจอยากใส่กล่องแรงๆก็ทักไปได้ที่ DCK นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ DCK ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ กลับมาเมื่อเช้า หาเด็กมามั้ง สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปลองจับ GPS Sonic เล่นกันดีกว่าว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะผม 66 ชัก 3 แต่ว่าเดิมๆ CB มันก็ 63 แหละ ทำ 66 มันก็เหมือน 110 ทำลูก 53 มันก็วิ่งมากกว่าเดิมไม่เท่าไหร่หรอก แต่รถผมมันมีปัญหาที่มันวอกเกียร์ 5 มันวูบตอนเกียร์ 5 ไม่รู้เป็นอะไรมันถึงวูบตอนเกียร์ 5 ผมไล่น้ำมันแล้วผมใส่กล่องไฟแล้วอะไรแล้วมันก็ยังวูบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าก่อนที่มันจะวูบความเร็วมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมว่าประมาณ 120 อ่ะ <laughs> รถผมไม่เคยแตะเกียร์ 6 เลยนะผมเพราะว่ามันดันเกียร์ 5 ไปมันได้ครึ่งทางมันก็วูบแล้ว เอ้ยวันนี้มีคนเปิดประตูให้ดีว่ะ ผมดันเกียร์ 5 ไปได้แบบว่าประมาณ กลางเกียร์เนี่ยมันก็วูบแล้ว ผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เพราะว่าเครื่องผมมันได้ทำมาผมซื้อมาไง ถ้าเครื่องผมทำมาผมจะรู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ อันนี้ช่างก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
20 บาท
ใช่ครับ เพราะมันเติมได้แค่นี้แหละ
มันก็ถังมันนิดเดียวเอง
ผมกลัวมันจะล้นอยู่เนี่ยผมใช้น้ำมันไม่หมดอ่ะ จะไม่เติมก็ขี่ไปน่าจะหมดก่อน
หมดแน่
จะได้เติมอีก
หมดแน่
พอเติม20ก็จะล้นคันนี้
แล้วไปถึงไกลงามไหมเนี่ย
ถังนึงเหรอครับ
เนี่ย
ถังนึงน่าจะได้ประมาณ30โลอยู่ครับ
เออ
ผมเคยขี่กันได้ประมาณ30แล้วมันหมด30โลแล้วมันหมด
30 โลก็จาก นี่ไป มหาชัยด้วยไหม
ไปกลับรอบครึ่ง
อืม
โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปลองกันนอกหมู่บ้านนะผม ช่วงนี้หน้าอ้อยนะผม10 ล้อเยอะ ก็ไม่อยากจะไปทำคลิปไกลๆเท่าไหร่นะผมอันตราย เราก็เอาใกล้ๆนี่แหละครับปลอดภัยดี เอาตรงที่ที่เราคุ้นเคยไง มันจะได้ เราจะได้รู้ว่าตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีนะผม เดี๋ยวขี่วอร์มเครื่องก่อนรถไม่ได้สตาร์ทมาหลายวันแล้ว รถผมมันมีปัญหาเกียร์5ผมไม่รู้เหมือนกันผมพยายามแก้กับช่างแล้วผมแก้ไงกันก็ไม่หายอันนี้ที่แก้นี่คือผมแก้ภายนอกนะผมแก้คาบูนะ ผมแก้ที่คาบูแล้วยังไงก็ไม่หายผมยังไม่ได้ไปแก้ในเครื่องนะทุกคนเพราะว่า อะไรอ่ะเพราะว่าแบบว่าคันนี้ผมซื้อมาไงผมไม่รู้ว่าเขาทำสเต็ปแบบไหนมาลูกสูบแบบไหนฝาแบบไหนแคมแบบไหน ตั้งวาล์วเท่าไหร่หลังวาล์วยังไงผมไม่รู้เลยนะผมว่าเขาใช้อะไรยังไง ก็เลยเราก็เลยแก้ได้แค่ข้างนอกถ้าเราไปแก้ข้างในเดี๋ยวมันจะบานนะผมก็รอให้แบบว่าเอาเครื่องลงเครื่องหลวมก่อนเดี๋ยวผมค่อยแก้ข้างในนะผม ก็เท่านี้ก็พอแล้วล่ะ คิดว่านะผมเพราะว่าถ้าวิ่งลอยๆมันก็วิ่งได้110 110 GPS 100 120เนี่ยวิ่งได้ลอยๆนะผม ถ้าดันไปถึงสุดคันเร่งแล้วมันไปต่อไม่ได้ ผมจะลองในระยะทาง ไม่ถึงโลนะผมเอาแค่รถสุดอะ เนี่ยวาล์วผมยันด้วย โอ้ยาโซ่ย่อน เดี๋ยวผมจะใช้โทรศัพท์จับ G นะผม ผมจะใช้เป็นแอปนี่แล้วกันเนี่ยที่คนใช้กันเยอะๆนะผมเดี๋ยวผมเร่งแสงก่อน นะผมผมไปจับอันเก่ามาไว้110 115 delete ไป โอเคเดี๋ยวมาดูว่าเริ่มกันหรือยังอ้าว GPS ไม่ขึ้น เดี๋ยวออกเข้าใหม่นะผม โอเคขึ้นแล้วนะผมเดี๋ยวเราลองกัน ไปเราเต็มตัวนะผม เนี่ยเห็นว่ามันวูบอ่ะ ผมไม่รู้ว่าทำไมมันวูบเว้ย แบบมันทำไมวูบวะผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะ แบบว่ามันวูบอ่ะมันวูบลงไปเองอ่ะทั้งที่แบบว่าคือเกียร์ผมก็ยังเหลือตั้ง2เกียร์เห็นไหมเมื่อกี้เกียร์4หรือเกียร์5ผมไม่ได้นับนะผม แต่แบบเห็นไหม มันไม่รู้ทำไมอ่ะ เอาเมื่อกี้วิ่งไปได้ระยะทางแค่ประมาณ600เมตรนะผมวิ่งไป123 GPS นะผม แต่ว่าถือว่าไวนะแค่680เมตรเนี่ยวิ่ง123เดี๋ยวขารอบนี้ผมจะลองหมอบดูนะผมเผื่อมันจะไปได้ไกลกว่าเดิม โอเคนะผมเดี๋ยวเรารออีกทีนึงแล้วกันเราเซฟไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าใหม่ดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ขึ้นนะผมเอาให้แน่นอน โอเคขึ้นแล้วนะผมมาเดี๋ยวเราลองกัน เดี๋ยวรอบนี้ขอหมอบนิดนึงนะฮะ เฮ้ยทำไมมันวูบวะ มันวูบเกียร์5เห็นป่ะ ถ้าใครรู้ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าทำไมมันถึงวูบมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะ คือคาบูผมแก้แล้วไม่หายผมบอกเลยคาบูนะผมแก้แล้ว ผมแก้ยังไงก็ไม่หายคาบูอะ แล้วคราวนี้ผมใส่คาบูเคเหลี่ยมปาก32มิลนะผมแก้ไงก็ไม่หายผมเอากล่องไฟแต่งมาใส่ผมลากไฟขึ้นสูงลากไฟลงน้อยมันก็ไม่หาย แล้วผมไม่แล้วเผื่อว่ามันอาจจะเป็นกับเบ้าฝาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจทุกคนลองแบบว่าถ้าใครรู้ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมจะได้ไปแก้ นะครับผม เรามาดูเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ ได้126 GPS นะครับผม 126 เมื่อกี้ผมหมอบได้126ในระยะทางอ๋อผมวิ่งมาไกลแล้ว ระยะทางน่าจะประมาณเดิมนะผม ก็ก่อนจะวูบได้126นะผมเคยวัดก่อนจะวูบ ผมเคยวัดก่อนจะวูบได้137อันเนี้ยนะ ตอนที่ผมเคยลองนะ ตอนช่วงนู้นอ่ะตอนที่ผมยังใส่กล่องเดิมอ่ะ ผมเคยลองก่อนจะวูบอ่ะประมาณ137แต่ว่า จะพูดว่าไงมันไกลมันเป็นโลเลยนะผม ก็โอเคนะผมคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหาให้หายเลยเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูอีกทีนะผม โอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย